สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นเสียงเรียกร้องจากรักแท้ที่อยู่ลึกๆภายในใจของคุณ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอยากสื่อสารถึงคุณก็ได้นะคะ เขาหรือเธออยากที่จะสื่อสารถึงคุณว่า เมื่อไหร่จะได้เจอเขาหรือเธอสักที นั่นหมายความว่าคลิปนี้จะบอกคุณว่าเมื่อไหร่คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ ดังนั้นขอให้กดยอมรับถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือเรื่องราวที่สื่อถึงคุณ นี่คือเรื่องราวที่คุณมั่นใจและตั้งใจแล้วว่าอยากที่จะให้เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตคุณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเมื่อไหร่คุณจะได้เจอรักแท้ขออภัยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปพิเศษดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่ง Facebook Instagram รวมถึง LINE แอดอยู่ใต้คลิป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเมื่อไหร่คุณจะได้เจอรักแท้ของคุณนะคะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่า The Silver นะคะ เมื่อคุณนะคะมีเกณฑ์การเดินทางหรือว่าตัดสินใจนะคะ เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเมื่อคุณตัดสินใจออกจาก comfort zone หรือออกมาได้สักพักแล้ว ก็บอกเลยว่าเตรียมรอรับรักแท้ได้เลย รักแท้ของคุณคนนี้คุณจะเจอผ่านทางการที่คุณเปลี่ยนแปลงผ่านทางการเดินทาง หรือแม้แต่ผ่านทาง คนรอบข้างที่มีส่วนทำให้คุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง หรือผ่านทางเรื่องราวที่คุณได้เผชิญมาผ่านทางประสบการณ์ต่างๆมากมาย จนทำให้คุณเกิดฮึดลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง หรือว่าอยากจะไปที่ไหนพิเศษสักที่หนึ่งอยากจะทำอะไรสักที่หนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ได้เจอคนคนนี้ซึ่งเป็นรักแท้ของคุณนั่นเอง เอาละค่ะEnergy ออกมาบอกว่ารักแท้ของคุณนั้นนะคะ เหมาะสมลงตัวแล้วก็สวยงามเห็นไหมคะ Energy นี้บ่งบอกได้ว่าแหมบางท่าน คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะมี Energy รักแท้นะเห็นไหม คนสองคนกำลังจะเดินทางมาถึงแล้ว นั่นหมายความว่าบางท่านที่ได้พบเจอคลิปนี้ คุณมีเกณฑ์อาจจะได้เจอรักแท้ของคุณแล้ว และกำลังจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันก็ได้ในเร็วๆนี้ รักแท้ของคุณอยู่ไกลกันซะเหลือเกิน แต่ไม่ว่ายังไงก็จะต้องข้ามน้ำข้ามทะเล เดินทางมาเจอกันจนได้นะคะ เรื่อง time frame เดี๋ยวอ่านให้แต่บอกเลยว่าใกล้เต็มที่ คุณทั้งคู่อยู่คนละซีกโลก หรือคนอยู่คนละฟากฝั่งของประเทศนะ เห็นความแตกต่างระหว่างพื้นที่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อใจสองดวงเนี่ยผูกถึงกันโชคชะตาก็จะต้องนำพาให้คุณได้เจอกัน ดังนั้นผู้อ่านมองดูว่านะคะเมื่อไหร่จะได้เจอรักแท้หรอคะเมื่อคุณมีเกณฑ์การเดินทางเร็วๆนี้ด้วยนะผู้อ่านมองดูว่าก็ติดสปีดเหมือนกันนะเหมือนคุณมีเกณฑ์การเดินทางมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณเปลี่ยนแปลงค่ะหรือแม้แต่จะมีเกณฑ์การเดินทางไปทำบุญนะคะไปออกทริปนู่นนี่นะคะก็เป็นเหตุผลให้โชคชะตาน่ะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้ได้พบเจอกับรักแท้ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วไหน รักแท้ของคุณนะคะจะได้เจอเมื่อคุณตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจและอธิษฐานดีแล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะลืมไปหรือเปล่านะคะ Divine Feminine ก็ออกมาบอกเลยว่าอธิษฐานแล้วก็กำหนดกรอบเวลาสักนิดหนึ่งนะคะว่าอยากที่จะได้พบเจอกันเมื่อไหร่ยังไงนะคะแบบไหนบ้างก็จะดีเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านได้ดึงดูดให้คุณได้พบเจอรักแท้นะคะโดยที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องรอนานถึงเป็น10 ปีแล้วล่ะแต่หลังจากอธิษฐานภาวนาแล้วนะคะว่าต้องการ time frame จะเจอเขาหรือเธอเมื่อไหร่ก็อย่าลืมนะคะคิดที่จะลงมือทำด้วยนะคะถ้าคุณรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าคู่ของคุณน่าจะไปทางนั้นหรืออยู่ทางนี้นะคะหรือมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณมีเหตุต้องเปลี่ยนแปลงหรือเดินทางก็ลองไปดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าโชคชะตามันจะเปลี่ยนแปลงต่อเมื่อคุณนะคะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงรักเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองด้วยเพื่อที่จะได้เจอรักแท้แหมนะ Energy ออกมาบอกว่ามันไม่นานขนาดนั้นจริงๆถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอ Energy ยืนยันอีกครั้งว่าเหมือนได้เจอแล้วถ้าท่านใดไม่ได้เจอผู้อ่านมองดูว่านับจากจบคลิปนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นได้เจอนะคะผ่านทางการเดินทางได้หรือโซเชียลมีเดียหรือในเวลานี้เขาเจอคุณแล้วเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะคะ แต่มองดูทรงแล้วคลิปนี้บอกจริงๆว่าคุณอาจจะได้เจอแล้วมีเกณฑ์การออกเดทด้วยเห็นไหมคะ มีเกณฑ์การวางแผนมาเจอกันด้วยในเร็วๆนี้สำหรับรักแท้ของคุณอุปสรรคทางไกลไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาเลยแม้แต่น้อยนะคะถ้าท่านใดรอคอยได้เจอกันนานแล้วเป็นปีนะก็ไม่ต้องนานขนาดนั้นอาจจะใน1อาทิตย์นี้ได้รับข่าวว่ามีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันถ้าท่านใดได้เจอนะคะคนที่ดูเหมือนจะเป็นว่าที่รักแท้ของคุณคุณคงจะได้เจอเร็วๆนี้เขาจะดั้นด้นมาเจอคุณแต่ถ้าท่านใดบอกว่าไม่ได้เจอเลยโสดมานานนะคะคุณน่ะจะถูกดึงไปในสถานการณ์ที่ให้ได้เจอเขาในเร็วนี้ด้วยนะการเดินทาง adventure เยอะแยะมากมายเลยหรือแม้แต่แค่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนหรือเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่รู้หรือครอบครัวชวนไปเที่ยวอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกับรักแท้ของคุณด้วยนะคะแล้วก็ Energy เนี่ยบ่งบอกว่าน่าจะในเร็วๆนี้ด้วยนะคะแต่ Time Frame เดี๋ยวเรามาดูให้อีกทีหนึ่งแต่ Divine Feminine นะคะก็ออกมาบอกแล้วด้วยว่าคุณอย่าลืมอธิษฐานด้วยนะเช่นขอให้ได้พบกันโดยพลันทันทีนะ ขอให้ดึงดูดเขามาจากทุกทิศทางหรืออะไรก็ได้เสร็จแล้วก็ปล่อยวางสบายๆแล้วก็พาตัวเองออกไปพบปะเจอนะคะกับสถานการณ์ที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะบางครั้งอ่ะถ้าเราหลงทางมากๆมันก็อาจจะทำให้เรียกได้ว่าช้าต่อการที่จะ connect นะคะต่อการที่จะจูนหรือว่าต่อการที่จะเจอกับรักแท้ของคุณเห็นไหมคะพูดจะไม่ทันขาดคำเลย Divine Feminine ก็ขึ้นมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เรียกได้ว่าสมปรารถนาเอาอย่างนี้ละกันนะเมื่อไหร่จะได้เจอรักแท้คุณตั้งกำหนดเวลาเป้าหมายไว้แล้วหรือยังพอตั้งเป้าหมายแล้วตัดสินใจลงมือทำคุณก็จะได้ตรงตามที่คุณต้องการตามระยะเวลาที่คุณต้องการแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะอ่านนะคะทารอตเป็น guideline ให้นะเรามาเริ่มจาก Oracle กันแบบกรุบกริบก่อนนะคะเอาล่ะรักแท้ของคุณนะคะเมื่อไหร่จะได้เจอกัน Mad Transform ขึ้นมาอีกครั้งแล้วรักแท้ของคุณนะคะอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะแต่ว่าคุณจะได้เจอจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะอาจจะนับจากนี้นะคะ4เดือนขึ้นไปบวกลบหรือแค่4อาทิตย์เท่านั้นแหละแต่คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับเลข4อยู่แล้วที่คุณจะได้พบเจอกับรักแท้ของคุณเขาอาจจะเกิดวันที่4นะคะหรือนัดเจอกันเนี่ยก็อาจจะมีเลข4เข้ามาเกี่ยวพันหรือใดๆเลยนะคะก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนะคุณสลัดตัดทิ้งความรักครั้งเก่าละนะเพราะคุณรู้ว่าไม่ใช่รักแท้จนในท้ายที่สุดคุณก็ดึงดูดรักแท้ของคุณผ่านทางการที่คุณเปลี่ยนแปลง Energy ออกมาเรียกได้ว่า cheer up คุณให้ออกจาก comfort zone ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ รักแท้ของคุณเมื่อไหร่จะได้เจอก็อย่างที่ Energy บอกไว้ว่าอาจจะ4เดือน4สัปดาห์หรือ4วันหรือเปล่าใครจะไปรู้เพราะว่า Energy เหมือนได้เจอกันแล้วคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกับเขาหรือเธอคนนี้ในปาร์ตี้รื่นเริงด้วยหรือมองดูทรงแล้วถ้าท่านใดได้เจอการได้ออกเดทกันหนนี้อาจจะคุยกันถึงเรื่องมั่นหมายแต่งงานด้วยนะคะถามว่าเมื่อไหร่นะคะว่าอ่านดูทรงแล้วถ้าใครมีคนคุยคนที่เจออยู่ Energy ว่าที่รักแท้ของคุณคุณจะได้เจอเขาได้ออกเดทได้พบปะหน้าตาใน2เดือนที่จะถึงนี้นะคะ2เดือนบวกลบถ้าคนโสดไม่มีใครเลย4เดือนบวกลบนะคะหรืออาจจะแค่4อาทิตย์ก็ได้นี่ก็อาจจะแค่2สัปดาห์ก็ได้แต่คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับเลข2อยู่แล้วสำหรับคนที่มี energy รู้สึกว่าวูบๆเหมือนได้เจอแล้วหรือคุยอยู่ในเวลานี้ทุกอย่างมันดีไปหมดรอคอยแค่การเจอเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ช้าไม่นานขนาดนั้นโสดโสดสนิท เกี่ยวเนื่องกับเลข 4 นะคะ 4 สัปดาห์ 4 เดือนหรือเปล่า หรืออาจจะแค่ 4 วันใครจะไปรู้ที่คุณจะได้เจอรักแท้ที่เขาจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ อาจจะมาในทริปท่องเที่ยวได้ ไม่ตัวคุณก็มีเกณฑ์เรื่องทริปท่องเที่ยว ไปงานรื่นเริงสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ดังนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ แล้วก็มี energy ของงานรื่นเริงงาน celebrate งานแต่งงานนะคะ เกี่ยวเนื่องด้วย ทีนี้คุณอาจจะได้ถูกชักชวนไปงานไหนสักงาน แล้วก็ได้เจอกับรักแท้ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครมีคนคุยอยู่แล้วนะ Energy นะคะ ออกมาบอกว่าน่าจะอีกสัก 2 อาทิตย์ มีเกณฑ์ได้ออกเดทหรือ 2 เดือนขึ้นไปบวกลบเนาะ Energy ผู้อ่านก็ต้องบอกไว้แบบนี้ ไม่ใช่มาเรียกได้ว่ามาแกงไม่ผู้อ่านไม่ได้มาแกงคนดูนะคะ เห็นมีใต้คลิปว่าแกงแกงคืออะไรเหรอ ไม่นะ time frame อะแต่ละท่านอะบางทีเป๊ะ บางทีก่อน บางทีหลัง เพราะอะไรโชคชะตาของคุณทั้งสอง แล้วก็การประพฤติปฏิบัติตัวของคุณด้วยอะ คุณอยู่บ้านเฉยๆอ่ะมันก็นานหน่อยแหละนะ หรือว่าคุณไม่กล้าเปิดใจที่จะออกเดทหรือเรียนรู้กับใครเลยเพราะกลัวเจ็บมันก็นานหน่อย การออกเดทไม่ใช่สิ่งผิด ที่พลาดก็คือเอาใจลงไปเยอะแต่เดทแรกนะ เดทแรกพยายามคิดว่ามันคือการ sharing อย่าไปคิดว่าเป็น สามีทิพย์ภรรยาทิพย์คุณก็จะไม่เจ็บตัวเยอะผู้อ่านจะฝากเตือนไว้เลยนะคะเอาละค่ะ เมื่อไหร่จะได้เจอรักแท้เรามาดูกันต่อเลยโอ้ energy สวยจังเลย full of love and happiness คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเขาและหรือนะคะ อยากจะบอกว่าได้เจอแล้วอ่ะ energy นี้มันเหมือนจะถูกขอแต่งงานแล้วด้วยซ้ำนะ <laughs> นะ อาจจะ1 เดือน เอาเป็นว่าถ้าใครมีคนคุยอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าใช่จังเลยหรือว่า คลิกจังเลยลงตัวจังเลย มีเกณฑ์นะว่าจะถูกขอแต่งงานนะคะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอนะ Energy ก็ออกมาบอกแล้วว่าในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ 4 เดือนบวกลบ แล้วก็ Energy เนี้ยขึ้นมาหมายความว่าคุณอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียแต่เชื่อไหม สังเกตง่ายๆ คนคนนี้จะคุยถึงเรื่องอนาคตเยอะ จะมีคุณอยู่ในอนาคตมากเลย จะคุยถึงเรื่องการแต่งงานมั่นหมายเยอะ จะไม่ใช่คุยอย่างเดียวนะ ทำออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยนะ คุณอะถ้าคนมีคนคุยเหมือนว่าจะมีสำหรับคลิปนี้เนี่ย อาจจะถูกขอมั่นแบบสายฟ้าแลบได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าแหละ Energy 10 เนี่ย ช่วงปีหน้านะ มีเกณฑ์การแต่งงานกับรักแท้ของคุณ หลังจาก 4 เดือนได้เจอกันโสดสนิท 4 เดือนนะคะ คนมีคนคุยอ่ะ 2 เดือน แล้วพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปจนถึงปีหน้านะคะ มีเกณฑ์การแต่งงาน การมั่นหมายด้วย เรียกได้ว่าความสุขรอคุณอยู่ไม่ไกลนั่นเองนะ The Sun นะคะ ออกมายืนยันและส่งข้อความถึงคุณด้วยว่านะคะ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จมีความสุขกับรักแท้ที่คุณมุ่งหวังนะคะหนทางข้างหน้าก็ไม่ช้าไม่นานนี้แล้ว The Sun เนี่ยมันเหมือนการเพิ่งคลอดเลยนะเพิ่งเกิดเลยนะมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแสงทองแห่งชีวิตเลยแหละนะต้องบอกว่าแบบนั้นเป็น major ที่ยอดเยี่ยมจริงๆดังนั้นนะคะความสุขที่คุณเฝ้ารอการจะได้เจอรักแท้ของคุณเร็วๆนี้กำลังเข้ามาแล้วหรือว่าเข้ามาแล้วในเวลานี้ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มันเป็นเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยขอให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันคือสิ่งที่เป็นไปได้นะคะมันคือสิ่งที่คุณคู่ควรและมันคือสิ่งที่คุณดึงดูดมานานและแสนนานและแต่ว่าหนนี้เรียกได้ว่า time frame เหมาะสมลงตัวคุณก็ได้เจอกับรักแท้ของคุณสักทีเรียกได้ว่าหายเหนื่อยนะคะมีความสุขทีเดียว เอาล่ะค่ะ Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณอีกบ้างนะไหนไหนดูสิคะAngel ออกมาบอกคุณว่ารักแท้หนนี้มันสวยงามนะทั้งคุณและเขาอ่ะจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยดีและจะมองเห็นความจริงของกันและกันยอมรับตัวตนของกันและกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวเรียกได้ว่าหนนี้การรอคอยคุ้มค่านะแล้วก็ไม่นานด้วยถ้าท่านใดโสด4 ปีแล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเลข4นะบรรจบครบกันแล้วเนี่ยอีก4 เดือน4 อาทิตย์คุณก็จะได้เจอนะคะเรียกได้ว่า perfect soulmate นะคะรักแท้ที่แท้จริงของคุณอ่ะกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตแน่ๆล่ะในเร็วๆนี้นะคะ Energy ออกมาบอกว่าบางครั้งนะออกมาเตือนนะหรือว่าออกมาเป็นไกด์ไลน์มากกว่าบางครั้งคุณก็ต้องออกไปสู่โลกภายนอกบ้างจับเจ้าอยู่กับที่นะคะผลลัพธ์ที่ได้มันก็อาจจะได้อย่างเดิมหรือเปล่าต้องการรักดีๆ1เขียนนะคะ Dream List ไว้เลย10ข้อ2คุณต้องการจะเจอเขาที่ไหนอย่างไร3จะทำให้สำเร็จอย่างไรคนแบบไหนที่คุณอยากจะเจออยากจะออกเดทด้วยและลงมือทำเลยนะคะบอกเลยว่าอาจจะแค่4วันเท่านั้นแหละที่คุณจะได้เจอรักแท้ของคุณคนนี้และที่สำคัญที่สุดนะคะ gratitude ขอบคุณเลยค่ะเอาละหลังจากจบคลิปเช้าหรือก่อนนอนเช้าดีกว่าเช้านะคะพูดกับตัวเองในใจว่าขอบคุณที่ฉันได้พบรักแท้ แล้วก็ต่อด้วยสเปคหรือว่า type ของคุณนะอ่ะผู้อ่านยกตัวอย่างให้นะขอบคุณที่ฉันได้พบรักแท้เป็นชาวต่างชาติผู้ใจดีมีเมตตา สง่างามสายเปย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอบคุณอีก3ครั้งอันนี้ยกตัวอย่างให้นะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชายก็ขอบคุณที่ฉัน ขอบคุณที่เราก็ได้นะอ่ะเอาคำพูดที่เรียกตัวเองแล้วไม่กระดากปากขอบคุณที่เราได้พบกับรักแท้เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบอบอุ่นอ่อนโยนและงดงาม ดังนี้เป็นต้นหรือบอกอะไรก็ได้นะคะ สัก 3-4 คำไม่ต้องยาวมากให้เรารู้สึกฟินว่าเนี่ยใช่แล้วขอบคุณ 3 ครั้งทำให้ได้ต่อเนื่องนะคะผู้อ่านบอกเลยว่าผู้อ่านให้แอดมินขอไฟล์แอดมันยังไงก่อน <laughs> ให้แอดมินทำดังนี้เนี่ย จริงๆแล้วเราต้องมีกำหนดถึง 21 วันนะ แต่แอดมินปรากฏว่าทำแค่ประมาณ 5 วันค่ะ มีคนทักแชทมาแล้วก็มีคนเดินทางมาออกเดทกับเธอแล้ว เป็นหนุ่มชาวอังกฤษนี่ เราเอาแอดมินมาแชร์ <laughs> ไม่เราเอามาแบ่งปันประสบการณ์นะคะอ่ะก่อนที่จะไปถึงข้อความของ Angel เรามาดูกันสิคะว่า Energy ของ Tarot Card นะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะ เมื่อไหร่จะได้เจอรักแท้ Page of Swords รักแท้อยู่ไม่ไกลตัวคุณจริงๆนะดูสิ คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วหรือว่าเขาอาจจะแอบชอบคุณหรือคุณอาจจะแอบชอบเขาอยู่ แต่ว่าจะมีเกณฑ์การ connect สื่อสารเร็วๆนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Energy รวดเร็วฉับไวมากเลย ดังที่บอกไปแล้วข้างต้นนะEnergy โสดโสดสนิทนะ คุณเกี่ยวเนื่องกับเลข 4 นะ 4 สัปดาห์ 4 เดือนนะคะ 444 จำไว้เลย คนที่เจอกันแล้วมีคนคุยเลขเกี่ยวเนื่องกับเลข 2 นะคะ อาจจะ 2 สัปดาห์ หรือว่าอาจจะ 2 ในภายใน 2 วันได้รับข่าวดี แล้วก็ 2 เดือนพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็เลข 10 นะคะ 10 double 10 นะคะ ก็คืออาจจะอีกสักปีหน้าผู้อ่านให้เลยนะคุณมีเกณฑ์การแต่งงานกับรักแท้ของคุณนะคะ Energy ออกมาเตือนว่าอย่าบล็อก Energy จากความเศร้าความผิดหวังเดิมๆ ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ เพราะรักแท้ของคุณเป็น The Sun นะ เป็นรักครั้งใหม่นั่นเองนะคะ Four of Swords แหม Energy เกี่ยวเนื่องกับ 444 อีกแล้วนะคะ คนคนนี้เข้ามาจากการที่คุณอธิษฐานภาวนา awakening ตื่นรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะ พอรู้แล้วอย่างที่ผู้อ่านบอกเขียน dream list นะคะ แล้วตื่นเช้าขึ้นมานะก่อนจะลืมตาขอบคุณว่าคุณได้เจอเขาแล้ว เขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ให้ครบ 21 วันดังนี้คุณก็จะดึงดูดเขามานะคะ ไม่ช้าไม่นานเกินรอนะคะ และในท้ายที่สุดไหนดูซิไม่ท้ายหรอกเราจะเปิดกันนะคะ เราจะ clarify กันให้ครบทีเดียวนะ The Emperor ค่ะ รักแท้ของคุณหนนี้จะเป็นความรักในแบบที่มั่นคงนะคะ ลงตัวนะคะ รักแท้ของคุณหนนี้เรียกได้ว่า บางท่านที่ชมคลิปนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยนานเหลือเกินกว่าจะได้เจอก็ลองผิดแล้วลองผิดอีกนะ แต่ขอให้เก็บไว้เป็นประสบการณ์ เพราะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น จากการที่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณก็ดึงดูด Emperor นะคะ รักที่มั่นคงรักที่จริงจัง แล้วก็เป็นคู่ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณอะมั่นคงอบอุ่น แล้วก็มีความสุขเสียด้วยสิถ้ารู้ดังนี้แล้วเราก็ happy ได้เลยนะ Knight of Wands เห็นไหมคะผู้อ่านบอกแล้วว่ามันไม่ช้าขนาดนั้น ถ้าใครเคยช้ามาก่อนหรือกลัวว่าจะช้าความกลัวนะคะเป็นสิ่งที่ดี ดีตรงที่ว่าถ้ากลัวแล้วเราผลักดันไม่อยากให้ช้าเราก็เริ่มทำนะคะ มันก็จะเร็ว แต่ถ้ากลัวช้าแล้วไม่ทำอะไรเลย อันนี้ยิ่งเลทเข้าไปใหญ่ในเมื่อเขาใกล้จะมาหาคุณละ ใกล้จะได้เจอและ energy ออกมาบอกว่ารวดเร็วมากผ่านทางโซเชียลสำหรับบางท่านนะ ก็ก้าวเดินนะคะดำเนินความรักอย่างมีสติ รู้ให้ชัดว่าเป็นตัวตนจริง รู้ให้ชัดว่าเป็นคนที่ใช่นะคะ จากนั้นดำเนินความสัมพันธ์ต่อไป บอกเลยว่าคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับรักแท้ของคุณอย่างแน่นอน ซึ่งมันเป็นความรักแบบที่ชัดเจนและอบอุ่นที่คุณต้องการ แล้วก็ที่คุณอธิษฐานภาวนาด้วย บอกเคล็ดลับไว้หมดแล้วนะ จบคลิปอย่าลืมเลยนะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย <laughs> ข้อความ เดี๋ยวเรามาขอข้อความปิดท้ายนะคะ จาก Angel นะสำหรับคุณกันหน่อยค่ะ ไหนดูซินะ มีความเชื่อนะคะ จงมีศรัทธาเถอะค่ะ บางท่านเนี่ย พิมพ์ใต้คลิปออกมาเนาะเป็นคำพูดสมัยโบราณจุดๆไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้วดูคลิปทำไม ถ้าดูคลิปนั่นหมายความว่าคุณยังมีความหวังในความรัก ถ้าคุณอยากจะดูเพราะว่ามันเป็นโจ๊กเกอร์ในเรื่องของการอ่านการ์ดนะคะ ก็ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติตัวคุณเองมากเพียงพอ คุณก็เลยไม่ได้เจอรักแท้นั่นเองนะ จงมีความเชื่อไว้ค่ะ รักแท้กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเร็วๆนี้แล้วนะคะ ก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็ให้ เรียกได้ว่า ให้ก้าวต่อไปแล้วก็เดินตามความฝันของคุณอย่าหวั่นไหวนะคะ เพราะในท้ายที่สุดต่อให้เรามีบาดแผลมากเท่าไหร่ ต่อให้เราเหนื่อยมากแค่ไหน คุณจะมีความสุขเมื่อวันที่คุณได้เจอคนที่ใช่รักแท้ของคุณจริงๆนั่นเอง เพราะคุณรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น และคุณรู้ว่าเขาหรือเธอมีตัวตนจริงๆ คุณสัมผัสได้จริงๆนะคะ ปลดปล่อยนะคะทำจิตทำใจให้สบาย release เนี่ยยังออกมานะคะ ส่งสัญญาณอีกว่าช่วงนี้ถึงเวลาที่ร่างต้องพักแล้วนะ ไปเที่ยวตามกำลังเงินตามกำลังอัตภาพที่มี แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ ความสุขที่คุณมีก็ดึงดูดความรัก หรือการเปลี่ยนแปลงจากการเดินทาง ก็ดึงดูดความรักเช่นเดียวกันนะ แล้วทำไมจะไม่ล่ะ หรือแม้แต่การแค่นั่งสมาธิในบ้าน เชื่อไหมอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำแต่มันก็ดึงดูดความรักรักแท้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้ในเร็ววันนี้ ในท้ายที่สุด never alone คุณไม่เคยอยู่โดดเดี่ยว คุณไม่เคยอยู่คนเดียวเพียงลำพัง ผู้อ่านอยากจะฝากนะคะ ทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะจบคลิป อย่าเพิ่งปิดคลิปแล้วเลื่อนไปไหน ขอให้ฟังนะคะ ผู้อ่านอยากจะบอกคุณทุกท่านจากใจจริงๆด้วยรักนะคะว่า ในบางครั้งอะค่ะ เราอาจจะเจ็บช้ำจากการรอคอยรักแท้ เราต่างมีบาดแผลจากความรักที่ไม่ใช่ จากคนที่ไม่ใช่ จากอะไรที่ไม่ชัดเจน เพราะนั่นไม่ใช่รักแท้ แต่ว่าเราไม่เคยสิ้นหวังเราถึงได้มาเจอกันตรงนี้นะคะ เมื่อเรารู้สึกถึงคนของเราอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ซึ่งผู้อ่านรู้ว่าคุณรู้สึกเราถึงได้มาเจอกัน และเมื่อถึงวันที่คุณพบเจอเขาหรือเธอคนนั้น คุณจะพบว่ามันคุ้มค่า มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอย ขอให้ทุกท่านพิมพ์ใต้คลิปนะคะ ยอมรับรักแท้ที่คุณกำลังจะได้เจอ และต่อท้ายด้วยรักแท้มีอยู่จริงค่ะ เชื่อเถอะค่ะ รักแท้มีอยู่จริง คุณจะไม่มีวันอยู่คนเดียว และคุณไม่เคยอยู่คนเดียว พวกเราทุกคนผ่านเรื่องราวมา นับครั้งไม่ถ้วน แต่เป็นเรื่องราวเดียวกัน สุขสมหวังผิดหวัง เจ็บปวด ร้องไห้ แล้วยังไงคะ ในท้ายที่สุดเราได้พบเจอ ถ้าใครบอกว่าฉันอายุเยอะแล้วไม่มีทางหรอกจะได้พบเจอคุณรู้ได้ยังไง เขาอาจจะกำลังตามหาคุณอยู่ การที่คุณได้เจอกันในเวลานี้ถ้าคุณแค่อายุ 63 หรือ 65 แต่ถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นที่รักโดยไม่มีเงื่อนไข โดยที่ไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณ เวลาเพียงแค่1วัน 1 เดือน 1 อาทิตย์ ที่คุณจะได้อยู่ร่วมกันจนถึงวันสิ้นใจ มันจะคุ้มค่าแค่ไหนที่เราได้มีคนรักอยู่เคียงข้างเราตรงนั้นก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะคะ ด้วยรักจากใจผู้อ่านจริงๆค่ะ ขอความรักคุ้มครองคุณ ขอให้ได้พบเจอรักแท้ของคุณในเร็ววันโดยพลันทันที ด้วยรักจากใจผู้อ่านนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ